นี่น้องรถพ่นยางผม พับปีก
ทำข้อมืออิสราเอล
คอนโทรลโดย วิชา ขนาด มาครับพี่น้องครับมาแล้ว คนขับรถสำคัญเลยอ้วนปึกลึกอยู่ โอ้ ของแท้ของแท้ เอาลงแนวป่ะนี่ นับลองนะตึ๊ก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 เอางงงงงงถอยถอย ลงลองแล้วพี่น้อง นับลองครับ ของแท้แท้วะ <coughs> ขีดของเจ้าของพร้อมแม่นี่ โอ้พี่น้องบนกลางเลย เขาลองหนึ่งมันจะกบไปประมาณเก้าลองครับพี่น้องเบิ่งผมขีด50 ไร่ขีดประมาณ2 เที่ยว แล้ว กำลังนับลองอยู่ครับนับลองนับลอง เอางงบัดนี้ <coughs> เขาลงได้นอ งงครับ <laughs> ลงไปนับร่องกัน ต้องลงไปรับรองครับ ว่าตอนเปลืองยาถิ่มซื่อๆ คนน่ะคนขับเบิ่งดู จูจะจูจะอยู่โอ้ยพี่น้องครับ ไฮเทค อิสราเอลครับผม รถพ่นยาครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ